ความไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เราต้องวางตัวเป็นกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนับสนุนการเลือกตั้งและต้องวางตัวเป็นกลาง
เลือกตั้งนะครับ อยากจะออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับ คงคงไม่ได้มีความรุนแรงอะไรครับ
คือเราก็สืบทราบจนรู้ว่าบ้านของผู้ต้องหารายนี้อยู่ในอำเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมนะครับในการสืบสวนจับกุมตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในในเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะการที่มีการซื้อขายทางออนไลน์ เคสนี้เป็นเคสที่ต่อเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาซึ่งเป็นช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมที่แล้วที่เราจับปืนออนไลน์นะครับ ก็สืบทราบจนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ย ได้ดูการทำอาวุธลำกล้องเนี่ยจาก YouTube ที่ชื่อว่าแม่สุดใจ ผู้ต้องหารายนี้ได้ทำผ่าน YouTube ในการเสนอการทำลำกล้องปืนนะครับ โดย
โดยสองนะ ฝ่ายสืบสวนทำการสืบสวนจน ทราบว่า คนร้ายในคดีนี้คือนายดอนนะครับชื่อเล่นชื่อบางดอนที่จริงชื่อนายนายธนพงษ์หมัด เป็นผู้เสียชีวิต ผู้ก่อเหตุคือนายดวงหรือ บางดงเจ๊ไทย ครับหลัง
จึงได้ทำการสืบสวนหาข่าวจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับ ก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดียาเสพติดนะครับ สิ่งวัสดุที่คล้ายยาเสพติดจึงแจ้งเจ้าที่พอสนะครับมาร่วมตรวจพิสูจน์ครับ ผลการตรวจพิสูจน์พบยาบ้าทั้งสิ้นจำนวน หกสิบเจ็ด ห่อครับ รวมยาบ้า สามแสนเก้าหมื่นหกพัน เม็ดครับ จึงได้ดำเนินการสืบสวนทราบตัวผู้กระทำความผิดนะฮะและได้ดำเนินการออกหมายจับ จำนวนสองคนครับ สามารถติดตามจับกุมตัวได้สองคนครับ ในส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบและก็สืบสวนติดตามจับกุมต่อไปครับ เข้ามาครับขออนุญาตตรวจครับ รถนี่มันเป็นรถที่เขา ซื้อต่อมาครับ เพื่อเอามาทำกระบวนการนี้โดยเฉพาะครับ ไปซื้อรถราคาถูกมาครับ
ทีนี้ทีนี้พี่ถามว่าไอ้รถคันนี้มันบรรจุยาที่สมุทรสาครหรือว่ารถนี้มันมาจากนู่นเลย
มีตัวการประสานเรื่องรับรถแล้วก็รับยาอีกจุดนึงครับ เป็นคนละจุดกันครับ จับกุมผู้ต้องหาได้สองคนครับ ที่เหลืออยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบรายละเอียดแล้วก็ดำเนินการออกหมายจับครับ คาดว่าจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้ครับ
เดี๋ยวทางนอ
ปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยช่วงที่สถาบันการศึกษาเนี่ยใกล้เปิดเทอมแล้วครับ บางแห่งก็เปิดแล้วครับ ก็เลยมีกลุ่มโดยเฉพาะนักเรียนอาชีวะครับออกมาตระเวนที่จะ ชิงทรัพย์พวก สัญลักษณ์ที่ได้ใช้อาวุธปืนนะครับ เป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับปืนปากกาครับที่เด็ก นักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามนะครับซึ่งอยู่ในท้องที่สนบางบอนครับ ให้ถอดเสื้อนะครับ ซึ่งก็เป็นเสื้อยืดแบบนี้ครับ มีตราสถาบันครับ ออกเป็นเสื้อที่เขาใส่
นะครับซึ่งตรวจค้นได้ที่สน.บางชันนะครับปทุมวันแล้วก็สน.บางบัวทองครับส่วนรายละเอียดขอให้หัวหน้าชุดเป็นผู้บรรยายครับ
กราบเรียนผู้บัญชาครับ
สวนเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับ จึงได้ทราบว่า ชายชายสองนายนะได้ขับมากันมากันโชคทรัพย์เด็กนักเรียนตรงนี้เป็นเวลาประมาณสองนาทีครับก็ได้หลบหนีไป จึงได้ติดตามตัวจับกุมได้ทั้งสองนายครับ แล้วก็ได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุครับ
ร้านผู้เสียหาย แล้วก็ตามตามจับกลุ่มตัวได้ครับ ส่วนที่เหลือก็พิสูจน์ตัวบุคคลจากกล้องวงจรปิดก็ตอนนี้ออกหมายจับเรียบร้อยครับ จับมาสองคนครับที่ก่อเหตุโดยตรง ออกหมายอ่าห้าครบครบครบเหมือนกันครับ
การสืบสวนจับกุมตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในในเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับซึ่งโดยเฉพาะการที่มีการซื้อขายทางออนไลน์ เคสนี้เป็นเคสที่ต่อเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาซึ่งเป็นช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมที่แล้วที่เราจับปืนออนไลน์นะครับก็สืบทราบจนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ย ได้ดูการทำอาวุธลำกล้องเนี่ยจาก YouTube ที่ชื่อว่าแม่สุดใจ ผู้ต้องหารายนี้ได้ทำผ่าน YouTube ในการเสนอการทำลำกล้องปืนนะครับโดยเราก็สืบทราบจนรู้ว่าบ้านของผู้ต้องหารายนี้อยู่ในอำเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมนะครับ